สวัสดีครับ ผมมิวสิกนะครับ วันนี้ผมจะมา present นะครับตัวเรือสำราญ 5 ดาวนะครับนะและที่สำคัญก็คือเป็น charter ด้วยหมายถึงเหมาลำนะครับนะเพราะฉะนั้น route นี้จะเป็น route ที่พิเศษนะครับซึ่งหาซื้อไม่ได้ตามทั่วท้องตลาดแน่นอน และราคาบอกเลยว่าราคานี้ไม่มีอีกแล้ว จะเดินทาง 5-13 พฤษภานะครับกับ 6-15 พฤษภา แต่เรือจะมีรอบเดียวนะครับ มันต่างกันที่ตั๋วเครื่องบินนะครับ จะมีกาตาร์กับตัวโอมานนะครับ ตัวนี้นะครับคือเรืออาซามาร่านะครับนะชื่อเรือว่าเพอร์ซุสนะครับ ราคาแบบนี้ที่ผมบอกเนี่ยคือ 129,999 บาทนะครับ ผ่อนได้ 0% 3-10 เดือนนะครับ ราคานี้คือรวมทริปไกด์เรียบร้อยแล้วนะครับนะ แต่ยังไม่รวมวีซ่า รวมตั๋วเครื่องบิน รวมขึ้นเรือนะครับนะ ผมจะบอกเลยว่าส่วนใหญ่เนี่ยคือเรือลำนี้ที่บอกว่า 5 ดาวเนี่ย เรือลำใหญ่ ๆ ที่ผ่านมาเนี่ย อาจจะไม่ใช่ 5 ดาวนะครับ จะเป็น 3-4 ดาว แต่อันเนี้ยมันคือ 5 ดาวตัวจริง เนื่องจากเรือเนี่ยครับไซส์เนี่ยมันประมาณ 30,000 ตันทำให้เรือลำนี้สามารถเข้าไปจอดตาม port ต่างๆได้นะครับ ซึ่ง port ทั้งหมดเนี่ยที่เราจะไปเนี่ยเราคัดเลือกมาให้แล้วนะครับ ก็คือจะเป็น 4 port แดนสวรรค์เลย คือ port แบบโหดล้วนๆนะครับนะมี port อะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพาไปดูช่วงหลังนะครับ อันนี้จะบอกเลยว่าเรือมันจะเป็นไซส์ 700 คน ผมถึงบอก 5 ดาวของจริง มันจะไม่ได้วุ่นวายเหมือนเรือใหญ่ ๆ ที่แบบว่ามีเครื่องเล่นเยอะๆ อันนี้เครื่องเล่นก็จะไม่ค่อยมีอะไรนะครับ แต่เราก็จะมีตัวเป็น Special Event ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น White Night หรือว่าจะเป็นตัวร้องคาราโอเกะเพลงไทยนะครับ แบบร้องอาจจะมีการแข่งขัน competition มีรางวัลอะไรแบบนี้นะครับนะ ซึ่งอันเนี้ยเราตั้งใจเลยครับจะไปทำให้มันเป็นอะไรใหม่ๆ ของทัวร์นะครับ ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนแน่นอนนะครับนะก่อนหน้าส่วนใหญ่ก็คือลูกค้าไปเองแต่เนี้ยเราจัดการให้หมดทุกอย่างนะครับและพาเที่ยวด้วย ก็คือเที่ยวที่ italy นะครับคือเที่ยวที่มิลานและเวนิส เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราจะบินไปแบบ full service อยู่แล้วนะครับและสำคัญที่สุดก็คือกินดื่มไม่อั้นนะครับ room service นี่คือสั่งได้ตลอดนะครับนะกินดื่มไม่อั้นเนี่ยไอ้คำว่าไม่อั้นเนี่ยทั้งแอลกอฮอล์และ non แอลกอฮอล์เนี่ยคือไม่อั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นไวน์เบียร์แชมเปญ sparkling wine แชมเปญนะผมย้ำนะคือปกติบางทีมัน unlimit แต่ว่าเป็น sparkling อย่างเดียว นะครับแล้วท่านก็สามารถอัปเกรดได้อีก ก็คือแบบสามารถอัปเกรดเขาเรียกว่าระดับชั้นของเครื่องดื่ม แต่ตัว basic มันก็มีอยู่แล้วครับ แล้วก็เที่ยว 4 port เนี่ยคือบอกเลยว่าแต่ละอันเนี่ยมีสปริตนะครับดูบอบนิกกตอนะครับแล้วก็ซาดานะครับนะซึ่งเป็น 4 port ที่แบบว่าโหดมากๆนะครับก็จะเป็นมิลานเวนิสนะครับแล้วก็ล่องเรือไปพวก croatia ไปพวกอะไรพวกนี้ แล้วก็จะมาจบที่เวนิสเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไปที่มิลานแล้วก็บินกลับนะครับตัวนี้แบ่งเป็น 3 ตัวนะครับก็คือมีบินโอมานจะเป็น 9 วัน 7 คืนนะครับ 129999 นะครับแล้วก็มีตัว QR คือกาตาร์นั่นเอง กาตาร์จะแบ่งเป็น 2 ตัวนะครับคือตัวธรรมดานะครับกับตัว plus นะครับนะก็คือเป็นตัว plus ก็ผมเรียกว่า premium ละกัน คือ flight กาตาร์นี่ก็จะสวยกว่าหน่อยนึงนะครับแต่ก็จะลางานมากกว่า 1 วันนะครับตัว Special เนี่ยก็คือมันจะต่างกันตรงที่ว่าตัว Special นะครับนะก็คือตัวพรีเมียมหรือว่าตัว plus เนี่ยก็จะไปนอนบนเกาะเวนิสเลย แต่ตัวที่เหลือเนี่ยจะนอนบนแผ่นดินใหญ่ท่านคงทราบถ้าใครเคยไป italy นะครับแต่ตัวเนี้ยนอนบนเกาะเวนิส แล้วก็ไปโคโมด้วยนะครับก็คือจะเป็นตัวที่พิเศษสุดไปเลยนะครับนะ size group ก็จะเล็กกว่านะครับตัวโอมานกับกาตาร์ตัวธรรมดานะครับนะราคาแบบนี้หาไม่ได้อีกแล้วครับท่าน เพราะว่าท่านไปดูแค่ค่าเรือเนี่ยมันก็แทบจะไม่ได้แล้ว เพราะมันเป็นเรือสุดยอดแห่งความหรูหราจริง ๆ และห้องในราคานี้นะครับนะคือห้องวีรันดานะครับถ้าเกิดว่าเป็นภาษาที่ท่านอาจจะคุ้นเคยคือ balcony ก็คือเป็นห้องที่มีระเบียงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับ 100 ท่านแรกนะครับจะฟรีค่า trip guide บนเรือไปเลยคือ 200 US สำหรับ 100 ท่านแรกเท่านั้น แล้วผมพูดจริงด้วยนะ บนเรือท่านไปถามได้เลยว่า100ท่านแรกฟรีค่า trip guide ไหมนะครับแล้วเราจะมีไกด์ไทยด้วย หมายถึงว่าบนเรือท่านพูดภาษาอังกฤษไม่เป็น ก็จะมีไกด์ไทยเนี่ยคอยอธิบายอะไรทุกอย่างให้ท่านคอยดูแลท่านอยู่ตลอดเวลา ห้องอาหารจัดเต็มไปเลยครับ 6 ห้อง จะมี 4 ห้องที่กินฟรีอยู่แล้วเรื่อยๆนะครับท่านสามารถที่จะไปกินฟรีได้อาหารก็ดีนะครับและก็จะมี 2 ห้องเป็น special คือท่านต้องจ่ายเงิน เพื่อไปกินอาหารเป็นคอร์ส ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ 35 US นะครับนะก็สามารถอัปเกรดได้ และอันนี้ก็จะพิเศษกว่าตัวอาซามาร่าทั่วไปที่แบบเขาขายตามเป็นแบบหน้าเว็บอะไรเงี้ย เราจะมีขาปูอลาสก้าไม่อั้นสำหรับซีฟู้ดดินเนอร์มื้อแรกนะครับที่เรา request ไปนะครับ แล้วก็จะมี Asia Night ซึ่งเป็นอาหารเอเชียนะครับ เป็นมีเป็ดปักกิ่งมีแบบอะไรแบบมากมายเลยนะครับ แล้วก็ตัวพรีเมียมหรือตัว plus QR plus เนี่ยจะมี lobster ด้วยก็คือบนพื้นดินนะที่ไม่ใช่อยู่บนเรือเนี่ยจะมีมื้อหนึ่งเป็น lobster แล้วก็นอนบนเกาะเวนิสแล้วอย่างที่ผมบอกก็คือไปกินร้านอาหารแบบว่าวิวสุดสวยเลยที่โคโมนะครับนะแล้วก็ room service สั่งได้ตลอดเวลาไม่อั้นเหมือนกันนะครับคือถ้าห้องอาหารปิดแล้ว แล้วตอนนั้นเราหิวเนี่ยเราสั่ง room service ได้ตลอดเวลาครับแล้วก็สั่งได้ไม่อั้นด้วยสระว่ายน้ำเนี่ยผมจะบอกเลยว่ามันจะไม่ใช่สระว่ายน้ำแบบที่ท่านรู้สึกว่าเฮ้ยมันใหญ่มากแบบเบลเลอร์เบลล่าอะไรเงี้ยมันจะเป็นสระว่ายน้ำที่แบบเล็กๆ แต่ว่าสวยงามมากๆจริงๆนะครับเวลาท่านถ่ายรูปอะไรพวกนี้มันก็จะสวยมากๆนะครับมันแบบดีไซน์มาดีอ่ะก็เรือเขาเป็นเรือ 5 ดาวนะครับนะเขาเคลมว่า 5 ดาวเลยจริงๆนะครับเผลอๆเขาบอกว่าจะ 6 ด้วยซ้ำแต่เขาขอว่าเป็น 5 ดีกว่าเพราะ 6 ดาวบนโลกมันไม่มีจริงนะครับนะพักเดี่ยวนะเริ่มต้นที่ 1,900 ห้องสวีทมีครับ แต่น้อยมาก คือถ้าใครสนใจจองเนี่ยแล้วก็จองก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็เต็มแล้วเต็มเลย เพราะว่าบางสวีทมีแค่ 2 ห้อง บางสวีทมีประมาณ 5 ห้องนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับก็จะมีกิจกรรมแบบเขาเรียก slow life พวกสปาอะไรพวกนี้มีหมดนะ แล้วเขาก็บอกว่าจะมี shop ด้วย เป็น shop แบรนด์เนม แต่มันไม่ใช่ shop หลุย shop อะไรนะ มันจะเป็นร้านที่เป็นวินเทจ แต่ขายของแบรนด์เนมล้วนๆ บอกเลยครับว่าเผลอๆจะแพงกว่ามือหนึ่งนะครับ ก็มีให้ช้อปปิ้งเล็กน้อยนะครับนะ แล้วก็มีสปา มีอะไรพวกนี้ แต่พวกนั้นไม่ได้ฟรีนะครับ คือท่านต้องจ่ายตังค์ร้านทำผมชาลอนอะไรพวกนี้คือจ่ายตังค์นะครับ แต่ว่าพวกฟิตเนสหรือว่าของกินอะไรต่างๆ บนเรืออะไรพวกนี้จริงๆ พวกตัว 5 ดาวเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะ all inclusive ไว้เกือบจะหมดแล้วนะครับนะ ก็เป็นเรือสำราญที่ผมไป ศึกษามาแบบอย่างดี แล้วก็ตั้งใจเอามาทำให้ลูกค้าเนี่ยคือเป็นมิติใหม่ๆของทัวร์เลยครับ ไม่เคยมีครับแน่นอนนะครับ แล้วแต่ละ port เนี่ยที่ไปจอดเนี่ยมันก็จอดใกล้ตรง port เลย ท่านสามารถเดินลงไปเดินเล่นได้ หรือว่าท่านจะซื้อ shore ก็ได้ shore คือเป็น day trip นะครับ เราก็ทำ day trip ขึ้นมาให้ท่านนะครับ เผื่อท่านแบบขี้เกียจเดินเที่ยวเอง พูดภาษาอังกฤษไม่เก่งนะครับ แล้วก็ขี้เกียจเดินนะครับ เราก็มี shore ซึ่งพานั่งรถเที่ยวพาอะไรก็คือมีทั้ง 4 shore เลยนะครับ ขึ้นเรือที่เวนิสนะ ง่ายๆ คือท่านก็ได้เที่ยวเวนิสแน่ๆแล้ว แต่ละ port แต่ละ shore จะเป็นยังไง เดี๋ยวผมพาไปชมกันไป มาที่ port แรกเลยนะครับ ก็คือ port ชื่อสปริตนะครับ ก็จะอยู่ที่ croatia นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเมืองเก่าเมืองโบราณนะครับ ชื่อโทรเกียนะครับ พระราชวังต่างๆ สวยๆ งามๆ ตั้งแต่ยุคสมัยโรมันเลย มหาวิหารเซนต์ดอมเนียสนะครับ ประตูเมืองสปริตนะครับ แล้วก็จะไปชมภาพบรรยากาศที่เราจะได้ไปเที่ยวที่นั่นเวลาลงจากเรือแล้วนะครับนะไปชมคร่าวๆแป๊บหนึ่ง ต่อมานะครับเราก็จะมาต่อที่ดูบรอฟนิกนะครับก็คือ croatia เหมือนกันนะครับเมืองนี้เนี่ยเป็นไฮไลท์ตรงที่ว่าจะเป็นสถานที่ถ่ายทำซีรีส์ Game of Thrones นะฮะกำแพงเมืองนะครับพระราชวังเลกเตอร์พาเลสนะครับหอนาฬิกาดูบรอฟนิกอาคารโดมินิกันนะครับโบสถ์โรมันคาทอลิกเมืองนี้บอกเลยครับว่าเป็นเมืองไฮไลท์แล้วก็ไม่สวยจริงเนี่ยเขาไม่ไปถ่ายซีรีส์ Game of Thrones หรอกครับซึ่งก็จะมีที่ไฮไลท์ต่างๆอีกมากมายเดี๋ยวไปดูคร่าวๆกันครับ ต่อมาก็คือกตนั่นเองนะครับก็คือ montenegro นะครับก็คือจะเป็นอีกประเทศหนึ่งละนะครับอันนี้เป็นเมืองเก่ากตนะครับรู้จักกันในนามว่าเมืองแมวเพราะว่าเมืองนี้แมวเยอะมากๆนะครับง่ายๆก็คือถ้าท่านเห็นสุนัขที่ไทยเป็นยังไงที่นั่นน่ะจะเป็นแมวแต่ว่าแมวที่ยุโรปเนี่ยเขาก็จะเขาเรียกว่าจะปุยปุยขนฟูฟูหน่อยดูสะอาดสะอ้านนะครับนะเมืองเปเลสนะครับนะถ่ายรูปกับโบสถ์เก่าแก่กลางน้ำนะครับ Our Lady of the Rock นะครับกำแพงเมืองป้อมปราการต่างๆซึ่งก็บอกเลยว่าถ้าใครเป็นสายแมวเนี่ยไปที่เนี่ยจะต้องหลงรักแน่ๆเพราะแมวเยอะจริงแล้วแต่ละตัวน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยครับ แล้วก็มาต่อที่เมืองซาดานะครับนะคืออยู่ croatia เรากลับมาที่ croatia และจาก montenegro นะครับก็คือไปดูลานประชุมกลางเมืองนะครับโบสถ์เซนต์โดเนตนะครับมหาวิหารเซนต์อนาตาเซียนะครับปราสาทเจ้าชายซาดานะครับออกแกทะเลนะครับท่อระบายน้ำ35 ท่อที่วางอยู่บนบันไดหินอ่อนนะครับเมื่อคลื่นซัดเข้าฝั่งเนี่ยน้ำจะไหลผ่านท่อระบายน้ำมีและสร้างเป็นเสียงดนตรีนะครับอันนี้คือแบบมหัศจรรย์มากนะครับแล้วก็อนุสาวรีย์แด่พระอาทิตย์ซาดา มาจบนะครับที่เวนิส italy นะครับนะก็อย่างที่บอกนะครับเราจะมีทั้งตัวที่ไปนอนบนเวนิสนะครับหรือว่าตัวที่ไปนอนบนแผ่นดินใหญ่ก็คือไม่ใช่บนเกาะเวนิสแต่ว่าท่านเที่ยวได้เที่ยวเวนิสหมดนะทุกโปรแกรมนะครับตัวเวนิสผมก็ไม่พูดอะไรเยอะเนาะก็คือท่านก็จะไปนั่งเรือกอนโดล่าหรือจะไปช้อปปิ้งแบรนด์เนมอะไรพวกนี้บนเกาะจะมีครบเลยนะครับนะแล้วก็คือถือว่าแบบเป็นทริปที่แบบครบมากๆแล้วท่านอาจจะยังไม่ช้อปปิ้งที่เวนิสก็ได้นะครับท่านก็กลับมาที่มิลาน และก็มาช้อปปิ้งตรงดูโมนะครับซึ่งเป็นแหล่งช้อปปิ้งแบรนด์เนมที่ผมว่ามันใหญ่กว่าที่ฝรั่งเศสด้วยซ้ำเพราะมันอยู่ติดๆกันแต่อย่างฝรั่งเศสเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณไปชองอลิเซ่โอเคใหญ่ ไปตัว กาลาลีลาฟาเยตโอเคไม่ใหญ่อันนั้นแต่ว่ามันเป็นที่รวมแต่เนี้ยรวมแต่ว่ารวมใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไปเที่ยวแบบสุดยอดแห่งความไฮโซ5ดาวแล้วก็เที่ยวครบมากๆแล้วก็ไปเที่ยวที่ท่านน่ะผมว่าหลายๆท่านยังไม่เคยไปแน่ๆโดยเฉพาะ port ต่างๆเหล่านี้การที่จะไป port เหล่านี้ให้ครบได้เนี่ยถ้าเกิดเดินทางด้วยรถเนี่ยผมว่ายากครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทริปนี้ก็จะเป็นทริปที่พิเศษแล้วก็จะเป็นเส้นทางที่ท่านหาซื้อไม่ได้ตามท้องตลาดแน่นอนเพราะมันเป็น charter ยังไงผมก็ฝากไป บอกเพื่อนหรือไปชวนเพื่อนมา เพราะตัวนี้จองในงานเนี่ยนอกจากผ่อน 0%แล้วเนี่ยท่านจะมี cashback ด้วยนะครับแต่ถ้าจองหลังงานเนี่ยมันอาจจะหมด100คนแรกไป ซึ่ง100คนแรกจะฟรีค่า trip guide บนเรือ 200 US เลยครับก็คือจะประมาณ 7,000 บาท นะครับเพราะฉะนั้นยังไงก็ฝากแนะนำด้วยสำหรับ Azamara Cruise ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ